ต่ออีกยี่สิบห้าเพชรเฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นไปได้ยังไงครับท่านผู้ชม
Easy go.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีน้องๆชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับวันนี้พี่เติมเพชรมาประมาณ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับวันนี้พี่จะมาสุ่มสุ่ม เอ็ม แปดแปดเจ็ด นะครับเป็นปืนลูกซองมาใหม่นะครับมาวันนี้วันแรกเลยพี่ก็จะประเดิมเลยนะครับน้องๆโอเคพี่ประเดิมเลยที่ หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องได้แล้วหนึ่งร้อยบาทไปเลยเฮ้ยโอ้โหหนึ่งร้อยแรกก็มาแล้วครับอืมเฮ้ยได้เอวอด้วยสวยมากเลยครับอือโคตรคุ้มหนึ่งร้อยบาทพี่ก็มาแล้วพี่เก็บใส่คลังก่อนเลยนะฮะจังหวะนี้โอเคใช้ทันทีครับพี่เก็บเข้าคลังแล้วพี่ก็ไปต่อที่อีกหนึ่งร้อยบาทนะฮะจังหวะนี้เฮ้ยไม่ได้ว่ะน้องๆยังไม่ได้พี่ต่ออีกยี่สิบห้าเพชรเฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นไปได้ยังไงครับท่านผู้ชมยี่สิบห้าเพชรออกอะครับเฮ้ยไหนลองอีกทางนึงดิไม่ออกว่ะไม่ออกมาเราขอนี่เราเก็บไว้ดีกว่าพอดีพี่ไม่มีปืนใช้นะพี่ขอเก็บหน่อยละกันโอเคไปต่อที่อีกหนึ่งร้อยเพชรนะครับว่ามันจะหมดเท่าไหร่ไม่มาแล้วอะไปต่ออีกเฮ้ยน้องๆมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมาไปเลยมาไหมเนี่ยไม่มาครับน้องๆมันไม่มาว่ะไม่มาอีกแล้วเฮ้ยมันออกยากจังเลยครับน้องๆคงจะไม่ได้แล้วเก็บไว้ก่อนไอ้เฮียนี้มาไอ้เฮ้ยได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้ครับน้องๆเก็บเขาก่อนเฮ้ยมาเราต้องใช้สูตรแล้วแหละนี่ไม่ออกน้องๆเป็นกำลังใจพี่หน่อยสิต้องถือแล้วแหละจังหวะนี้มาอีกเหรียญหนึ่งนะมาอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหลืออีกสองเหรียญรัวๆไปเลยครับไม่ไหวละต้องเอาเก็บบ้างละ มา ไม่มาว่ะ นี่แหละมันจะออกยากมากตรงเนี้ยเนี่ย โอ้โห หมดเยอะแน่นอนครับน้องๆ ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบเลยจังหวะนี้ มันต้องมาแล้วแหละ พี่ถือปืนอย่างนี้ โอ้โห มันช่างเข้ากันเสียเหลือเกิน ต้องมาแล้วแหละ ต้องมา พี่ไม่อยากเติมอีกเลยครับน้องๆ เฮ้ย ไม่มาได้ไงเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว ชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายแล้ว จังหวะนี้ ต้องมาแล้วครั้งนี้ ไม่มาว่ะ ไม่มายังไงก็ต้องมาล่ะ รับปืนไปก่อนเลย ไปอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห น่าจะยากนะเนี่ย ไปอีก ไม่มาเหรอ ฮะ ไม่มาเหรอ ต้องได้แล้ว จังหวะนี้ ต้องมาอีก ไม่มาเลย ไม่มี ไม่มีวี่แววว่าจะมาเลย โอ้โห แรกๆมาดีครับ เริ่มตายแล้ว ปลายเริ่มห่อย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว พี่ต้องถือปืนอีกครั้งหนึ่ง ไปเลยครับ มา ไม่มาวะ โอเค ไปเลย เฮ้ย ไม่มา เฮ้ย ไม่ว่าว่ะน้องๆ เหลือเก้าร้อยเพชร เฮ้ย ไม่ฮะ มันจะมันต้องมาดิ เฮ้ย เหลือแปดร้อยแล้ว เหลือเจ็ดร้อยแล้วครับ เฮ้ย ไม่มาว่ะ พี่ออกเกมเข้าใหม่แป๊บนึง เฮ้ย มันต้องมาดิ เฮ้ย เฮ้ย มันต้องมาดิ พี่ไม่อยากเติมอีกเลยเนี่ย เครียดเลยจังหวะนี้มันไม่มาละ นาย นายเหลืออีกเหรียญเดียวนะนาย นายยังไม่ได้ เหลืออีกห้าครั้งนะครับ เฮ้ย สามพันเพชรเลยนะเว้ย อือหือ เฮ้ย เฮ้ย เหลืออีกสามครั้งน้อง พี่ได้เติมอีกชัวร์เลย โอ้สุดท้ายแหละ ขอ ไหว้ล่ะ กูไหว้ล่ะเพื่อนเอ้ย ขอเถอะ เฮ้ย ครั้งสุดท้ายแล้วนะเนี่ย เฮ้ย สุดท้ายแล้วนะ โอ้โห ไม่ได้ สามพันเพชรน้องไม่ได้ ไอ้เหี้ย ไม่ได้ครับ พี่ขออนุญาตไปเติมก่อนละกัน พี่ไม่ยอมแพ้แน่นอน ต้องได้ ต้องได้
Okay.
โอเคครับ พี่ได้ก็ก็ได้ไปเติมมาอีกแล้วนะครับ เป็นหนึ่งพันแปด หนึ่งพันแปดสิบสองเพชร โอเค เราไปกดกันเลย พี่ขอให้มันได้แหละตานี้ไปที่ยี่สิบห้าเพชรก่อนเลย ไม่มา อีกยี่สิบห้าเพชร ไม่มา อีกยี่สิบห้าเพชร ไม่มา ไปละหนึ่งร้อย ไม่มาครับน้องๆน้องๆคิดดูว่ามันจะออกยากขนาดไหน ไม่มา ให้ตายเถอะพระเจ้า อย่าเพิ่งเชิญมานะครับตอนนี้ พอดีกำลังซีเรียส โอ้โห ให้ตายเถอะพระเจ้า มันยังไม่ได้เลยให้ตายเถอะ พี่จะเป็นลมอ่ะน้อง เฮ้ย โอ้โห อีกครั้งหนึ่ง ไม่มาว่ะ เฮ้ย มา มา เอาไงล่ะ หมดไปเท่าไหร่อะครับ อืม อืม พี่ปุ่นมาหมดไปเท่าไหร่ครับ พี่ใส่เลยละกัน อืม ไหนไปดูของหน่อยดิ ไหนของเราได้เนี่ย เอาออกเอาออกเนี่ย อืม เอาออกหมดเลย ไม่มีอะไรจะสุ่มแล้ว โอเค เราเลิกกันนะ เราเลิกกันเข้าใจไหม เราเลิกกัน โอเค เราไม่รู้จักกันแล้ว นั้นเราไปดูปืนกันเลย โห เยโด ความเร็ว reload สอง damage หนึ่ง ความเร็วเคลื่อนที่ เย่เราต้องถือหน่อยนะเนี่ย โอ้โห โคตรสวยครับ อืม ไหนพี่ได้ของอะไรบ้างเนี่ย หมดไปกี่เพชรอะครับ เดี๋ยวพี่จะมาคำนวณให้นะครับว่าพี่หมดไปกี่เพชร ตอนแรกพี่มี สามพัน สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสองเพชร สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสองเพชรใช่ไหม สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสองเพชรบวก พี่หมดไป สี่พันสามร้อยห้าสิบสี่ เพชร ก็ราวๆเงินประมาณ ประมาณน่าจะพันกว่าบาทมั้งเนี่ย น่าจะพันกว่าบาท น้องๆก็ใครอยากได้ก็เติมนะครับ แต่ส่วนพี่ขอไปกินมาม่าก่อนละกัน ช่วงนี้กินมาม่าบ่อยเหลือเกิน น่าจะออกเหลืองนะพี่นะเนี่ย อันนี้ก็หมดตู้นะ อือหือ เราคงต้องเลิกกันแล้วล่ะมั้งเนี่ย skin ปืนมาใหม่ จี เอ็ม ไม่ได้หิวเงินนะครับ จี เอ็ม ไม่ได้หิวเงินเลย จี เอ็ม มา จี เอ็ม ไม่ได้หิวเงินเลย เราล้วนๆเลย ฮ่าไม่ไหวจริงๆเลย สวยนะ สวยนะ มีกะโหลกด้วย มีกะโหลกด้วยเนี่ย เราไปดู เราไปเช็คให้มันดีๆ ได้ของใหม่ต้องเช็คก่อนนี่ต้องอ้วนหน่อยดี หมดไปเท่าไหร่กับของใหม่เนี่ย เนี่ย เป็นไงล่ะ สีเขียวเหลืองอลามเป็นไงล่ะ โอ้ มีกะโหลกด้วย โอ้โห อย่างกับสวยครับเนี่ย มันก็สวยแบบนี้มันก็ต้องจัดดิครับ ไม่รอช้าครับ พี่ประมาณคนแรกละมั้งเนี่ย อื้อหือแต่พี่จะลงคลิปพรุ่งนี้นะ รอดูพรุ่งนี้เลย พี่จะลงคลิปพรุ่งนี้ หรือวันนี้ดีวะ ถ้าพี่ตัดเสร็จพี่ก็จะลงวันนี้นะ โอ้โห แต่โคตรสวยครับ อืมโคตรสวยครับน้องๆ ตลาดนี้พี่ก็เติมไปแล้ว ตลาดมืด อืม พี่ได้เนี่ย เนี่ย อืม พี่ได้อะไรนะ ท่าใหม่เหรอ ท่าอะไรวะ นี่ท่านี้ใช่ไหม อ๋อ ท่านี้ ท่าเชียร์เลยเนี่ย โอ้โห มันช่างสวยงามซะเหลือเกิน โอเค พี่ขอตัวไปกินมาม่าก่อนละกัน ไปละ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามพี่หน่อยล่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะ โอเคเปล่า พี่ไปก่อนละ <laughs> กินมาม่ากันต่อกับน้องๆ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.